ผม ไปจัดการสักอย่างสักเรื่องหนึ่งที่เนี่ย
เอาใหม่ค่ะ
อย่าเจาะจงเยอะ
สวัสดีค่ะเจอช่องลินดาเทปตัวอีกแล้วนะคะ
ไม่รู้จัก
วันนี้นะคะเราจะมา ดูการใช้ชีวิตตอนเย็นนะคะ แล้วขอไป ห้องน้ำก่อนวู วู นี่นะคะ เราจะมาทำการบ้านภาษา อังกฤษกับคณิตนะคะ ทำงานก่อน ถ้าได้ยินเสียงเครื่องบินก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้เครื่องบินมันบินผ่านทุกวันเลย เราขอทำงานก่อนนะทุกคน ทำการบ้านก่อน ภาษาอังกฤษนะคะ กะเพราอาจจะพูดเสียงเบาไปหน่อยนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ถ้าใครไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วย เพราะกะเพราเป็นคนพูดเสียงแบบ ไม่ค่อยดังนะคะ ทุกคนได้ยินไหม ถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะคุณครูเขาบอกว่า ให้นักเรียน ติ๊ก ว่าตัวเองมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง 1. เช่น dog หมา 2. cat แมว แล้วก็ 3 กระต่าย แป๊บนึงนะคะ หาคำศัพท์กันว่ากระต่าย rabbit นะคะ กระต่าย ก็ 4 hamster นะคะ แปลว่าหนู 6 ก็คือ fish ปลานะคะ คือเรามีหมา กับแมวนะคะ ยังไม่ได้ทำเลย ถ้าทำการบ้านแบบ นานหน่อยก็ขออภัยนะคะ เรารีบที่สุดแล้วค่ะ โอเค เราทำการบ้านอันวิชานี้เสร็จหมดเลย เอา คณิตค่ะ เรื่องเศษส่วนนะคะ มันจะแบบ เปิดยากหน่อย เรียนเรื่องเศษส่วนอยู่ วันนี้ก็เป็นวันสอบปลายภาควันสุดท้ายนะคะ ก็เลยต้องมาทำงาน นี่นะคะกะเพราขอไปเขียนอันนี้ก่อน นะคะ กะเพราเขียนเล็บรีบหน่อยนะคะ เศษ11ส่วน10นี่ค่ะ เอาการบ้านไปเก็บกัน เราขอไปกวาดเศษใบไม้ก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้ดูตอนกวาดเศษใบไม้ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะเราจะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ เราจะต้องมากวาดเศษขยะคือแบบ เลอะมากแบบ เยอะมากจริงๆอ่ะคน เราจะต้องเอาความสะอาดอุ้ยมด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  มด ท่านผู้ชมก็จะแบบ เห็นแบบใกล้ๆหน่อยนะคะ อุ้ย ขอโทษทีค่ะ เราจะต้อง มาตั้งตรงนี้ ถ้ามันยุ่งยากก็ขออภัย